ทางกรุงเทพมหานครได้ร่วมปักธงสีรุ้งในการจัดงาน Thailand's Pride Celebration 2023 Pride for All นะครับ ต้องการที่จะสร้างแลนด์มาร์คเทศกาลระดับโลกที่ทุกคนต้องมาเยือน โดยสนับสนุนความเท่าเทียมของกลุ่มผู้หลากหลายทางเพศ และขอให้ทุกคนตระหนักถึงความแตกต่างในสังคมครับ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้กล่าวหลังจากเป็นประธานแถลงข่าวงาน Thailand's Pride Celebration 2023 Pride for All ซึ่งเป็นช่วงต้อนรับเทศกาล Pride Month ในเดือนมิถุนายนนี้ เป็นความร่วมมือของทั้งภาครัฐและภาคเอกชน อย่างเช่น กทม. บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนะครับ โดยผู้ว่าบอกว่าการจัดงานครั้งนี้สืบเนื่องมาจากงาน Bangkok Pride เพื่อให้ทุกคนเล็งเห็นถึงความแตกต่าง โดยไม่จำกัดเรื่องความคิดความแตกต่างภายนอก เพราะต้องดูแลทุกคนให้เท่าเทียมกัน หัวใจหลักของงานก็คืออยากจะให้เปิดใจยอมรับทุกความเห็นการแสดงออกของทุกคนในเมืองนี้
ก็ได้
ซึ่งก็จะทำให้สังคมมีความสุขมากขึ้นครับ
แต่ผมหัวใจเลยว่าเพื่อนๆเรา ที่มีความแตกต่างนั่นคือสำคัญแล้วถ้าเกิดมันจะก็ได้ทำถึงเพื่อนๆเราที่มีความแตกต่างนั่นคือสำคัญแล้วถ้าเกิดมันจะทั้งภาครัฐเอกชน
นะคะแล้วถามถึงความพร้อมค่ะสำหรับกรุงเทพมหาน
ระดับโลกเลย World Pride ก็ถ้าได้ทำได้ผมว่าเรามีความพร้อมแล้วผมว่าจริงแล้วถ้าเกิดดูกรุงเทพเนี่ยผมว่าคนพร้อมนะผมว่าเรามีความสีลมจะมีปัญหาหรือเปล่านะผมก็จะถามเลยถามรองสานนท์แต่เราอยากให้ทุกถนนนะสามารถโอบกอดเพื่อนเราได้
ความภูมิใจความหวังเฉพาะสำหรับ LGBTQ+ แต่สำหรับทุกคน
กรุงเทพมหานครมีเป้าหมายไปสู่การจัดงาน World Pride 2028 ซึ่งจะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยมีภาคีเครือข่ายภาคเอกชนที่เข้าใจเนื้อหาวัตถุประสงค์ตามนโยบายของกรุงเทพมหานคร คือการเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคน ซึ่งคำว่าทุกคนที่ว่านี้ก็คือรวมเอาทุกความแตกต่างหลากหลายเข้าด้วยกัน โดยไม่ได้จำกัดแค่เรื่องเพศ โดยกรุงเทพมหานครมีส่วนในการอำนวยความสะดวกด้านสถานที่และการประสานงานต่างๆ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้จึงถือเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงด้านสังคมและขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมงาน Bangkok Pride 2023 ที่ถนนสีลม ในวันที่ 4 มิถุนายนนี้เวลา 14 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา และงาน Thailand's Pride Celebration 2023 Pride for All ตลอดทั้งเดือนมิถุนายนที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศครับ